เนี่ยเยี่ยวใส่ที่นอนเนี่ยใครทำผิดมานี่เนี่ยใครทำผิดเนี่ย มานี่ปัง
พูดแล้วค่ะ
ใครเยี่ยวเนี่ยเนี่ยไปไหน มานี่เลย มานี่เลย
เปิดพัดลม
ปัง มานี่เลย มานี่ ขอมือ
ดอกมันทางที่นอน
มือมันต้องโอ้โหเยี่ยวเต็มตีนเลยมา มานี่เลย
ของงามมาก
นั่งลง ขอมือ ขอมือนี่ อย่าคูบที่ล่ะ มานี่ ปัง อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย ขอมือหน่อย ขอมือเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ ดื้อเว้ย ไปอยู่กับคนอื่นไหมเนี่ยไม่รักแล้ว ไม่รักแล้ว งอนไม่ต้องงอนไม่รักแล้ว อยู่คนอื่นไหม ไปไหม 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 ไปอยู่คนอื่นไหม ไปไหมฮะ โอ้ไปโอ้ไม่ไปโอ้ไม่ไปอย่าอยู่นี่โอ้งอนนี่งอน งอนเหลือ ไม่รักแล้วไปเลย ปะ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  นี่งอนเลยงอนก็เป็นนี่นี่ นี่ยังไง งอนเหรอ เอาหนีเอา ไม่รักแล้ว นี่ขี้งอนอีก โอ้ ป้าขอโทษมา โทษครับ โอ้ย ขี้งอนนะเรา ขี้งอนนะเรา ไป ไม่เอา นี่นี่
หนาวเว้ย